ผมมาเที่ยวถ้ำพญานครนะครับ เริ่มต้นนะครับ ไปแล้วนะครับขึ้นเรือแล้วนะครับ
ขึ้นเรือ
แม่ไม่มีต้องดำน้
ไม่เดี๋ยวเราต้องขึ้นเรือก่อน
เราก็หิ้วรองเท้าเราไปสิลูก
ใช่
ถอดรองเท้าแล้วก็หิ้วไปก่อน
ไปเดี๋ยวขึ้นเรือกันแล้วไปดูว่าถ้ำพญานครจะสวยขนาดไหน นี่นะครับเดี๋ยวเราต้องลุยน้ำไปขึ้นเรือนะ
ำ
ใช่ไหม
ไปไกลมาก
ใช่
อยู่ใกล้ๆแม่ไว้เดี๋ยวลูก
สิไป
เฮ้ยน้ำเย็นนะ
เนี่ยเย็นชื่นใจไหมแต่แดดร้อนใช่ไหมน้ำใสไหมนี่ไปดู
เมื่อกี้พ่อเห็น
ไปไกลมาก
ชิดซ้าย
ว่าไปเรือเบอร์3นะ
พับขาให้ลูกก่อนได้ปั๊บ
ฮะ
เปียกแม่
อ่ะดึงขึ้นมาดึงขึ้นมา
ไม่ครับ
ไปตอนนี้ก็กำลังเดินไปนะครับจะขึ้นเรือเนี่ย แล้วเราก็จะอ้อมตรงแหลมตรงนั้นนะ
ระวังกางเกงเปียกเฉยๆแล้วกัน ให้เขามารับเลยได้ไหม
เรือเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เรือเข้าไม่ได้ลูกเข้ามาเขาติดทราย
เนี่ยเราเดินไปหาพี่คนนั้น
ไม่เป็นไรเปียกนิดหน่อยจะได้เย็นๆนะ
โอเค
ไหนเรือเราอยู่ไหนอะ
มีไอ้ใจ
นู่นเบอร์3ของเราเบอร์3
ใจเฉยๆชายหาด
อ้าวตอนนี้ไงลูก
ลงเรือด้วยนะ
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้ผมอยู่บนเรือแล้วครับ
เรากำลังจะไปที่
เรากำลังไปตรง
ถ้ำพญานคร
ทำขยะโคนนะครับเชิญนะครับ
ลุยเลยโอ้โหนี่ ว้าว นู่นอยู่ตรงนี้เลย
เขามาแล้วค่ะ เขามาเขา
โอ้ โอ้ ใกล้จะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
บอกคุณผู้ชมนี่
ต้องไปตรงนู้น
บอกคุณผู้ชมนี่เป็นยังไง
ถึงแล้วใช่ไหมเดี๋ยวจะไปดูถ้ำนะคะ
ไปขึ้นตรงนู้นดีกว่า ตรงนี้ไม่ดีเลย ให้ไปเบอร์2ด้วยเหรอ ไปขึ้นตรงนู้น
เรียนต้องเดินไกลๆลูกไปก่อน
รองเท้าละ
อ่ะใส่ก่อนเดี๋ยวหินตำไปเร็ว
ไป
พร้อมครับ
ก็
คนนี้ไม่รัดส้นละลูกรัดส้นให้เรียบร้อยสิครับ
ไม่รัดนะเพราะว่าไม่มีแน่นอน
ถ่าย3คนก่อนว่ามาถึง
ที่ผมถึง บอกเลยนะครับ ผมกำลังจะเข้าไปทางนี้คือทางเข้า เดี๋ยวผมรอให้แม่ฉี่ก่อนแล้วค่อยไปนะครับโอเคครับบ๊ายบาย ต้นตัวใหญ่ไหมครับเริ่มแล้วครับ
ไหนดูซิใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าวินไหมไปดูดิ
บ๊ายบาย ดูดิครับ ใหญ่กว่าผู้ใหญ่ไหมครับเยอะบ๊ายบาย เอาไปเลยละ
ถึงไหนแล้วลูก กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้นี่คือบ่อพญานครนะ มีน้ำไหมครับ
มีครับ
โอ้โหมีน้ำด้วย โอ้โห ไม่เป็นไรปล่อยเขาเถอะ ไป
ไปกันต่อ
ไปกันต่อนะ
พี่ใครเคยเห็นเถาวัลย์ยักษ์ไหมครับเถาวัลย์นี้ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ใหญ่มากเลยใช่ไหม
ใหญ่ใช่ไหมครับ
โอ้โห
ไปเลยไปต่อ
ที่ทาซานห้อยใช่ไหม
ไปต่อ
ใช่มันเป็นทองไปต่อ
เดินตามมาไปนะคะ เดี๋ยว500 เมตรเอง
ช้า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 
นี่
ใช่
ไป
โอ้ต้องขึ้นเขาแล้วนะลูก
เอาตรงที่มันกว้าง
ไป
ๆมองข้างหน้าค่ะ
มองก้อนหินไปลูก ระวังทั้งแม่ทั้งลูก ช้าๆลูกไป
ไกลจัง
มีแค่นี้ถ้านี้ก็เป็นทางลงแล้ว
แต่ถ้ามีคนตกทำไง
ไม่ตกสิคะทุกคนค่อยๆเดินลูกนี้โค้งๆแค่ตรงนี้นิดเดียว
ฮะ
โค้งๆแค่ตรงนี้นิดเดียว
ว้าว
ไป รัดส้นไหมลูก
เดินไป
ไปเดิน
พลิกมาพลิกมา
เดินไปเลยลูก
สัตว์ประหลาดอะ
อธิบดีมอบรองแต่ว่าสเต็ป
เป็นไงบ้างลูก เป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
เขาบอกว่าลองนก
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
แล้วก็
นั่งตรงนั้นแหละ
ถึงจะไป
เจอสัตว์ประหลาดหน้าตาเหมือน
อธิบดี
อะไร
อธิบดีถึงจะสั่งกบค
เพนกวิน
ไป
ลูกเดินจะไปกัน
วิน
เรากำลังจะได้คนอีกนะ
ไปที่ร่มๆสิลูก
น้องเก้าน้องเก้านะ
หน่อยนี่นี่นี่เนี่ยนี่คุณป้าเรียกไป ไปนั่งพี่ไป
ไปไม่ได้นะ
เหนื่อยครับอย่ามาเลยครับ
เป็นไงครับเดินขึ้นมาจากข้างล่างจนถึงตรงนี้รู้สึกยังไง
เหนื่อยครับ
เหนื่อยใช่ไหม
ใช่
แล้ววันหลังจะมาคราวหลังจะมาอีกไหม
มาอีก
แน่นอนใช่ไหมข้างบนนี่มีอะไรรู้ป่ะ ข้างบน
ไปดูกันครับเอวนะครับซ้าย
อยู่ในถ้ำใช่ไหม <laughs> จะมีปราสาทฟันลบหน่อย
ไม่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เขาหาเขา
ข้างบนจะมีปราสาทสวยมากนะอยู่ในถ้ำนะ คุณตาบอกเย็นมากเลย
แล้วต้องหาฝาลง
ควันลบหน่อย
ลูดอยู่บนภูเขาทำไง
เก็บเดี๋ยวเก็บเอาไปสุกมด
ผมต้องตามพยากรณ์แล้วครับ
พญานคร
พญานคร
พยานก่อน
กี่ปีแล้วครับถ้ำนี้
น้องว่าพี่แล้วครับ
มีอะไรอยู่ข้างในบอกดิ
มี ทำ
มีปราสาทสวยเลยใช่ไหม
มี ที่นั่งกันลงอ่ะ
ไม่ใช่ครับรัชกาลที่5เคยเสด็จมาที่นี่
เป็นพระราชนี้รัชกาลที่5นะครับ
ครับโอเคเข้าไปดูข้างในครับ
ตามวินไปเลยเนาะ
ไปกันต่อ
แม่ระวังนะดูแต่กล้องนะเดี๋ยว เราเดินมา30 นาที คนที่สองนะลูกช้าๆนะ ไม่ เอามือมา มือข้างนั้นจับเสา
เก่งมาก
จับเสาไว้จับเสาไว้ ถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
รอก่อน
สลับมาข้างนี้จับเสา จับราวไว้ มือข้างขวาจับ จับราวไว้จับราวไว้ วิน ฮะ ก้อนหินเข้าไปในรองเท้าเปล่า โอ้เนี่ยถล่มลงมาแล้วป่ะลูก มานี่นี่ โอ้ยตรงนี้ชัดกว่าอีกนู่น เห็นเปล่า นี่ที่มานี่ดีกว่า วิน ยืนตรงนั้นแหละ
ทำไมงูเอาเก็บ
ก็เป็นธรรมชาติไงลูก
ทางเข้าถ้ำไปวินบอกไปมีทาง
ไป
มันก่อนเขาเอา
เข้าถ้ำครับ
ทางเขาทาง
ไม้มาจากไหน
เก็บ
ไป
ไปทำมาเป็นไม้เท้าไง
อู้สวยมากนะมา
ทางเข้าถ้ำ
อย่าเพิ่งให้เห็นนะ ถึงแล้วครับว่างี้นะ ไปเดินไปเดินไป ช้าๆนะลูก
ถ่ายให้
มันมืดมันมืดไปแม่ไปเลย โอ้เย็นมากระวังมืดนะลูกไป
ให้ทำไฟฉายให้ อ๋อไม่เป็นไรมันมีทางอยู่ ไปตามทางนี้ครับไปตามสะพานปูน
เดินตามสะพานนะลูก
โอเค
เนี่ยครับลูก ไปชิดไป มีทางลง ไม่มีไม้แล้วนะวินไม่มีไม้เท้า
เดินดีๆสิลูก
ครับลงลูก
ไป
ผมมาเที่ยวอยู่จังหวัดประจวบนะ ผมสนุกมากเลย
ที่นี่ที่ไหน
ที่
ถ้ำพญา
ถ้ำพยากร
นคร ถ้ำพญานคร
ถ้ำพยากร
ถ้ำพญานคร
ถ้ำพญานครนะครับ
ถ้าเพื่อนๆสนใจมาเที่ยวได้ที่ไหน
ใครสนใจมาเที่ยวที่จังหวัดประจวบนะครับ
อำเภอ300ยอด ตามวินมาเที่ยวได้เลยนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อยาก
อันนี้ต้นที่
แต่มันยังไม่ถึงกลับมึง
หนึ่งสองมันก็ค่อยๆโตไงครับเห็นไหมต้นนี้อยู่ตรงกลางอันนี้โค้งมาหาต้นนี้อันกิ่งโค้งมาหาต้นนี้ต้นนี้แยกเป็นสองทางเห็นไหมเป็นหัวใจเห็นไหม ไปซูมรอด ไปเลยวีระตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยตรงมุมเนี้ยสวยกว่า โอ้
ฝั่งนี้
ไหม นี่ธรรมชาติจริงๆเลยลูกเอ้ย
ข้างแว่นเนี่ยนะมันเหมือนใส่แว่นตาเลยนะ
นั่นเนี่ย
ไหน มีตัว
โน่นในพงหญ้านั่นน่ะ
ไหนมีอีกเหรอ
ไหน
มองไม่เห็นแล้วมันสีดำ
อือไม่ใช่อ่ะนะ
อ่ะไป บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไหนลูกอ่ะมองไม่เห็นลูก
ลูกน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนตุ๊กตาเลย โอ้โห เขาเก่งมากเลยเย้ สำเร็จแล้ว เย้
ตายยังไม่ถึงอีกเหรอ
ขอบคุณครับท่านพญานครก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไป เย้ น้ำนะ
วันหลังพาเที่ยว
<laughs> วันหลังพาจะมาอีกไหม
มาคนเดียวแม่อยู่เลย
วันหลังมาไหม
เขาเรียกว่าวันหลังพาเที่ยว
น้ำ เดี๋ยวไปกินอะไรกินน้ำกัน โอ้ยระวังน้ำหกลูก
ร้อยขวดแบบอะไร
หินมันแตก ไม่ต้องเร็วลงมาข้างล่างแล้ว อ่ะโชว์เหงื่อให้แม่ดูซิว่าเป็นไงวินแข็งแรงไหม เขาแข็งแรงมากเลยนะหน้าแดง
รู้สึกเหนื่อยมากครับ
<laughs>
จะตายครับ
แล้วสนุกไหม
สนุกไหม
แล้ววินชอบอะไรที่สุดที่ขึ้นไปในวินชอบอะไรที่สุด
ชอบมากแต่ไม่ชอบที่ปีนเพราะว่าเหนื่อยมากไปลง
ชอบ
ชอบข้างแว่นไหม น่ารักใช่ไหมข้างแว่นเล่าให้ฟังสิ
ค่ะ
ใช่นะ
ลูกมันสีอะไรลูก
ลูกมันตีทอง
น่ารักมากเลยนะ
เดี๋ยวเราไปหม่ำข้าวนะ
แม่มันมีสีดำกับสีขาว
วันนี้เราจะกินข้าวบนเกาะนะครับ โอเคไหมแล้วเดี๋ยวเราเล่นทรายกันต่อนะ บ๊ายบาย
บาย